สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ เรามาพบกับ EP ที่ 62 ค่ะ เรื่องการสร้างโจทย์ปัญหา 2 ขั้นตอนค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ นักเรียนจะได้พบกับคุณครูน้ำอ้อยเจริญสุข จากโรงเรียนสุเหร่าเขียว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 2 ค่ะ ค่ะ เมื่อนักเรียนเรียนจบคลิปนี้แล้วนะคะ นักเรียนจะสามารถสร้างโจทย์ปัญหา 2 ขั้นตอน จากประโยคสัญลักษณ์ได้ค่ะ ค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราจะมาดูตัวอย่างแรกของเรากันค่ะนักเรียน จากตัวอย่างนักเรียนจะเห็นว่าคุณครูมีลูกกวาดให้นักเรียนจำนวน 2 สีค่ะ มาช่วยคุณครูนับสิคะว่าลูกกวาดแต่ละสีมีกี่อันค่ะนักเรียน สีแดงนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 อันนั่นเองค่ะ แล้วมีลูกกวาดสีเหลืองอยู่กี่อันคะ 1 2 3 4 5 5 แล้วนะคะ 6 7 และ 8 ค่ะนักเรียน ซึ่งมีลูกศรนะคะนำลูกกวาดออกมาค่ะนักเรียนจำนวนกี่อันคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อันนั่นเองค่ะ นักเรียนลองช่วยคุณครูคิดสิคะว่าเราจะสร้างโจทย์ปัญหาข้อนี้ให้สัมพันธ์กับรูปได้อย่างไรคะ ค่ะ มาดูสิคะว่าตัวอย่างที่คุณครูจะยกนะคะ นักเรียนจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ จะตรงกับที่นักเรียนคิดไว้ไหมเอ่ย มาดูกันเลยค่ะ คุณครูยกตัวอย่างว่าครูมีลูกกวาดสีแดงจำนวน 8 อัน มีลูกกวาดสีเหลืองจำนวน 8 อัน นำไปแจกให้เด็กๆจำนวน 10 อัน ครูจะเหลือลูกกวาดกี่อันค่ะ ซึ่งวิธีการที่เราจะสร้างโจทย์ปัญหานะคะนักเรียน โจทย์ปัญหาจะต้องประกอบไปด้วยสิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์บอกค่ะ ซึ่งในข้อนี้นะคะ โจทย์ที่ได้มาสัมพันธ์กับรูปที่อยู่ด้านบนค่ะ แล้วสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ โจทย์ถามว่าครูจะเหลือลูกกวาดอีกกี่อันนั่นเองค่ะ แล้วโจทย์บอกอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ โจทย์บอกว่าครูมีลูกกวาดสีแดงจำนวน 8 อัน มีลูกกวาดสีเหลืองจำนวน 8 อัน นำไปแจกให้เด็กๆจำนวน 10 อันนั่นเองค่ะ และประโยคสัญลักษณ์ของข้อนี้จะสามารถเขียนว่าอย่างไรคะนักเรียน มาดูกันเลยค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ที่สัมพันธ์กับโจทย์ปัญหาที่สร้างขึ้นคือ วงเล็บเปิด 8 บวกด้วย 8 วงเล็บปิด ลบด้วย 10 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ซึ่งก็จะสัมพันธ์กับโจทย์ปัญหาและรูปที่กำหนดให้ค่ะนักเรียน ในวงเล็บ 8 บวก 8 นั่นหมายถึงลูกกวาดที่มีสีแดงจำนวน 8 อัน และลูกกวาดสีเหลืองจำนวน 8 อันค่ะ เมื่อนำมารวมกันนะคะ จะได้จำนวนลูกกวาดทั้ง2สีค่ะ และนอกวงเล็บค่ะ ลบออก 10 อันนะคะ นักเรียนก็คือจำนวนลูกกวาดที่แจกเด็กไป 10 อันนั่นเองค่ะนักเรียน หวังว่านักเรียนจะพอเห็นแนวทางในการสร้างโจทย์ปัญหาแบบ 2 ขั้นตอนนะคะนักเรียน ค่ะ มาดูกันต่อที่ตัวอย่างที่ 2 ของเราในวันนี้นะคะนักเรียน นักเรียนลองสังเกตสิคะ รูปที่นักเรียนเห็นมีรูปอะไรบ้างเอ่ย ใช่แล้วค่ะ มีปลาว่ายอยู่ในน้ำนะคะนักเรียน และในด้านบนนะคะ มีปลานะคะอยู่ในถุงค่ะ และมีราคาถุงละ 10 บาทด้วยค่ะ นักเรียนลองช่วยคุณครูคิดสิคะว่าเราจะสร้างโจทย์ปัญหาข้อนี้แบบ 2 ขั้นตอนให้สัมพันธ์กับรูปภาพได้อย่างไรดีคะ ค่ะ คุณครูจะลองยกตัวอย่างนะคะ นักเรียนลองดูสิคะว่าตรงกับที่นักเรียนคิดไว้ไหมเอ่ย มาดูกันเลยค่ะ ตัวอย่างของคุณครูนะคะ คุณครูสร้างโจทย์ว่าอานนท์เลี้ยงปลาไว้ 12 ตัวค่ะ นำใส่ถุงถุงละ 3 ตัว นำปลาไปขายที่ตลาดค่ะ ถุงละ 10 บาท อานนท์จะได้เงินขายปลากี่บาทค่ะ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าโจทย์ที่คุณครูสร้างขึ้นสัมพันธ์กับรูปที่กำหนดให้นะคะ นักเรียนคือปลาจะมีในถุงเนี่ย ถ้าเราเอาปลา4ถุงเนี่ยมารวมกันนี่คะ จะได้ทั้งหมด 10 เท่าไหร่ตัวคะ 12 ตัวนั่นเองค่ะ ถุงละ 3 ตัวนะคะ 3 4 ก็ 12 ตัวค่ะ ซึ่งปลา 12 ตัวเนี่ยเราแยกใส่ถุงถุงละ 3 ตัวเห็นไหมคะ และติดราคาถุงละ 10 บาทค่ะ ซึ่งถ้านำไปขายที่ตลาดนะคะนักเรียน 10 บาทจำนวน 4 ถุงนะคะ อานนท์จะขายปลาได้ทั้งหมดกี่บาทค่ะ ซึ่งในข้อนี้นะคะนักเรียน เรามาช่วยกันดูนะคะ การสร้างโจทย์ปัญหาจะต้องประกอบไปด้วยสิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์บอกค่ะ ในข้อนี้สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ โจทย์ถามว่าอานนท์จะได้เงินขายปลากี่บาทนั่นเองค่ะ แล้วสิ่งที่โจทย์บอกในข้อนี้คืออะไรคะนักเรียน มาดูกันเลยค่ะ โจทย์บอกว่าอานนท์เลี้ยงปลาไว้ 12 ตัวค่ะนำไปใส่ถุงถุงละ 3 ตัวค่ะ และโจทย์ยังบอกอีกว่า นำไปขายที่ตลาดถุงละ 10 บาทค่ะนักเรียน ซึ่งในข้อนี้นะคะสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ให้สัมพันธ์กับโจทย์ปัญหาได้ดังนี้ค่ะ โจทย์ประโยคสัญลักษณ์คือวงเล็บเปิด 12 หาร 3 วงเล็บปิด และคูณด้วย 10 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ซึ่งในวงเล็บนะคะ 12 หาร 3 ก็คือปลา 12 ตัวแบ่งออก ใส่ถุงถุงละ 3 ตัวค่ะการแบ่งออกครั้งละ 3 ตัวเท่าๆกันคือนำมาหารค่ะ ว่าจะได้ทั้งหมดกี่ถุงนั่นเองค่ะ เมื่อได้ในวงเล็บแล้วนะคะ ก็จะได้คำตอบว่าได้ปลาจำนวนกี่ถุงค่ะ แล้วนำไปขายถุงละ 10 บาทนั่นเองค่ะ ค่ะมาดูกันต่อที่ตัวอย่างที่ 3 นะคะนักเรียน ตัวอย่างที่ 3 นะคะ คุณครูมีประโยคสัญลักษณ์มาให้นักเรียนค่ะ ประโยคสัญลักษณ์คือ 500 ลบด้วยวงเล็บเปิด 150 บวกด้วย 100 วงเล็บปิดเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ จากประโยคสัญลักษณ์ที่กำหนดให้ แล้วคุณครูมีรูปให้ดังต่อไปนี้ค่ะนักเรียน ธนบัตรจำนวนธนบัตรนะคะ 500 บาทจำนวน 1 ฉบับค่ะนักเรียน แล้วก็นะคะมีลูกศรค่ะ รองเท้านะคะ ราคา 150 บาทนะคะ ติดป้ายค่ะ และ ชุดนะคะนักเรียนราคาเท่าไหร่คะ 100 บาทค่ะ จากรูปนะคะนักเรียนและประโยคสัญลักษณ์ที่กำหนดให้ค่ะ นักเรียนจะสามารถช่วยคุณครูสร้างโจทย์ปัญหาแบบ 2 ขั้นตอนได้ไหมคะนักเรียน ให้นักเรียนลองช่วยกันวิเคราะห์จาก ประโยคสัญลักษณ์นะคะ และจากรูปนะคะที่กำหนดให้ค่ะ ลองมาดูกันสิคะว่า นักเรียนวิเคราะห์ ประโยคสัญลักษณ์และรูปภาพแล้วสร้างโจทย์ปัญหาได้เหมือนกับที่คุณครูกำลังจะยกตัวอย่างไหมคะ ไปดูกันเลยค่ะ คุณครูยกตัวอย่างดังนี้นะคะนักเรียน แม่มีเงิน 500 บาทค่ะ ซื้อรองเท้าราคา 150 บาทค่ะ ซื้อชุดราคา 100 บาทค่ะ แม่ยังเหลือเงินอีกกี่บาท จาก โจทย์ที่คุณครูสร้างขึ้นนะคะนักเรียนมาดูกันสิคะว่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ โจทย์ถามว่าแม่ยังเหลือเงินอีกกี่บาทค่ะ แล้วโจทย์บอกอะไรบ้างคะ แม่มีเงิน500บาทซื้อรองเท้าราคา150บาท และบอกอีกว่าชุดราคา100ซื้อชุดราคา100บาทค่ะนักเรียน ซึ่งจากสิ่งโจทย์ปัญหาที่สร้างขึ้นนี้นะคะนักเรียนก็จะสัมพันธ์กับประโยคสัญลักษณ์ค่ะ ซึ่งประโยคสัญลักษณ์นะคะนักเรียน500ก็คือธนบัตรนะคะ1ฉบับนะคะนักเรียน ลบด้วยในวงเล็บ150บวกด้วย100ค่ะ ซึ่ง ทำไมถึงเอา500ไว้ข้างนอกคะนักเรียนและอยู่ข้างหน้าสุดเนื่องจากว่า ธนบัตรจำนวน500บาทนะคะโจทย์ถามว่ายังเหลือเงินอีกกี่บาทแปลว่า ธนบัตรจะมีจำนวนมากกว่าเงินมากกว่าราคาของแน่นอนค่ะจึงต้องเป็นตัวตั้งนะคะ แล้วลบด้วยราคาของค่ะซึ่งของเนี่ยจะมีทั้งหมด2อย่างนะคะคือรองเท้าและ ชุดนะคะดังนั้นการที่จะหาว่าแม่ยังเหลือเงินอีกกี่บาทก็คือจะต้องทำในวงเล็บก่อนก็คือนำราคาของทั้งสองอย่างมาบวกกันนั่นเองค่ะ ซึ่งในข้อนี้นะคะนักเรียนก็จะมีความ สมเหตุสมผลนะคะในการสร้างโจทย์ปัญหานะคะ ซึ่งโจทย์ปัญหาก็สอดคล้องกับประโยคสัญลักษณ์และรูปภาพค่ะ ค่ะมาดูกันต่อที่ข้อ4ค่ะนักเรียนสำหรับในข้อ4นะคะคุณครูมีประโยคสัญลักษณ์ให้นักเรียนค่ะ วงเล็บเปิด10คูณ16วงเล็บปิดค่ะลบ85เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะและมีรูปให้ดังนี้นะคะนักเรียน มีเด็กหญิงนะคะกำลังออมเงินอยู่นะคะนักเรียนนะคะแล้วก็ มีลูกศรนะคะชี้ไปที่อุปกรณ์การเรียนและมีราคาค่ะ85 บาทค่ะ ซึ่งในข้อนี้นักเรียนลองช่วยคุณครูวิเคราะห์ประโยคสัญลักษณ์และรูปภาพนะคะ นักเรียนจะสามารถช่วยคุณครูสร้างเป็น โจทย์ปัญหาในรูปแบบของ2ขั้นตอนได้อย่างไรบ้างคะนักเรียน ค่ะมาดูกันสิคะว่าที่นักเรียนคิดไว้นะคะตรงกับที่คุณครูจะยกตัวอย่างไหมนะคะนักเรียนนี่คือตัวอย่างของคุณครูค่ะ หนูนิดออมเงินวันละ10 บาท เป็นเวลา16 วันค่ะ และนำเงินไปซื้ออุปกรณ์การเรียนจำนวน85 บาทค่ะ หนูนิดยังเหลือเงินอีกกี่บาทค่ะ ซึ่งจากการสร้างโจทย์ปัญหาที่คุณครูยกตัวอย่างนะคะก็จะสอดคล้องกับประโยคสัญลักษณ์และรูปภาพค่ะ ซึ่งมาดูกันเลยนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามในข้อนี้ คืออะไรคะ ที่คุณครูกำหนดไว้คือหนูนิดยังเหลือเงินอีกกี่บาทค่ะ และสิ่งที่โจทย์บอกในข้อนี้คุณครู บอกอะไรบ้างคะ หนูนิดออมเงินวันละ10บาทเป็นเวลา16วันนะคะนักเรียน ก็จะตรงกับประโยคสัญลักษณ์ในวงเล็บนะคะ ในวงเล็บ10คูณด้วย16ค่ะ วันละ10บาทเป็นจำนวน16วันนั่นเองค่ะ เมื่อคูณกันแล้วก็จะได้เป็นจำนวนเงินทั้งหมดนั่นเองค่ะ และคุณครูยังบอกอีกว่าและนำเงินไปซื้ออุปกรณ์การเรียนจำนวน85บาทค่ะ ซึ่งก็อยู่นอกวงเล็บนะคะ ในประโยคสัญลักษณ์อยู่นอกวงเล็บคือลบออก85บาทนั่นเองค่ะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ก็จะสอดคล้องกับรูปภาพและประโยคสัญลักษณ์นะคะนักเรียน ค่ะ มาดูกันต่อในข้อที่5นะคะนักเรียนสำหรับในข้อที่5นี้นะคะ คุณครูก็ให้ประโยคสัญลักษณ์นักเรียนมาดังนี้ค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ในวงเล็บเปิด250ลบ85วงเล็บปิด บวก100เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ซึ่งคุณครูก็มีรูปมาให้นักเรียนนะคะ ดังนี้ค่ะ นี่คือรูปหนูนาและหนูนิดค่ะนักเรียน นักเรียนลองช่วยคุณครูวิเคราะห์ประโยคสัญลักษณ์ และสร้างโจทย์ปัญหาสำหรับ2ขั้นตอนในข้อนี้สิคะว่าจะสามารถ สร้างโจทย์ปัญหาว่าอย่างไรได้บ้างคะ ค่ะ มาดูกันสิคะว่าที่นักเรียนคิดไว้ตรงกับที่คุณครูจะยกตัวอย่างไหมเอ่ย มาดูกันเลยค่ะ โจทย์ปัญหาที่คุณครูยกตัวอย่างนะคะคือ หนูนามีเงิน250บาท หนูนิดมีเงินน้อยกว่าหนูนา85บาทค่ะ แม่ให้เงินหนูนิดเพิ่มอีก100บาท หนูนิดมีเงินรวมทั้งหมดเท่าไหร่ ลองมาวิเคราะห์ดูนะคะสำหรับในข้อนี้ คุณครูได้กำหนดสิ่งที่โจทย์บอก สิ่งที่โจทย์ถามไว้ว่าอะไรคะ คุณครูได้กำหนดสิ่งที่โจทย์ถามไว้คือ หนูนิดมีเงินรวมทั้งหมดเท่าไหร่ค่ะ แล้วคุณครูได้กำหนดสิ่งที่โจทย์บอกไว้ว่าอะไรบ้างคะ ไปดูกันเลยค่ะ หนูนามีเงิน250บาทค่ะ แล้วคุณครูยังบอกอีกว่าหนูนิดมีเงินน้อยกว่าหนูนาอยู่85บาทค่ะ ซึ่งใน2บรรทัดนี้นะคะ สอดคล้องกับประโยคสัญลักษณ์ในวงเล็บค่ะ ในวงเล็บ250บาท250ลบด้วย85นะคะนักเรียนก็คือ เงินหนูนา 250 บาท ลบออก 85 บาท ก็จะเป็นเงินของหนูนิดที่น้อยกว่าหนูนาอยู่ 85 บาทนั่นเองค่ะ และคุณครูยังบอกอีกว่าแม่ให้เงินหนูนิดเพิ่มอีก 100 บาทค่ะ ซึ่งก็จะตรงกับที่คุณครูบวกนอกวงเล็บอีก 100 บาทในประโยคสัญลักษณ์นั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อ 250 ลบ 85 บาท ก็จะเป็นเงินของหนูนิดค่ะ และบวกเพิ่มอีกบวกเพิ่มนะคะอีก 100 บาท เป็นเงินที่แม่ให้หนูนิดเพิ่มนั่นเองค่ะ ก็จะได้ทั้งหมดเป็นสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ หนูนิดมีเงินทั้งหมดเท่าไหร่ค่ะ หวังว่านักเรียนจะมีความเข้าใจนะคะ ในการสร้างโจทย์ปัญหาแบบ 2 ขั้นตอนนะคะ นักเรียนเพิ่มมากขึ้นค่ะค่ะ หลังจากที่นะคะเราได้ฝึกทักษะนะคะ วิธีการสร้างโจทย์ปัญหาแบบ 2 ขั้นตอนกันมาแล้วนะคะ หลายตัวอย่าง คุณครูก็มีแบบฝึกทักษะนะคะสำหรับ EP ที่ 62 ค่ะ ให้นักเรียนได้ฝึกนะคะ ในการที่จะสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์จำนวน 3 ข้อนะคะ นักเรียนทำลงในสมุดค่ะ หวังว่านักเรียนจะมีความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นหลังจากที่ได้ฝึกทำแบบฝึกทักษะนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ นักเรียน สวัสดีค่ะ